สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณเองยังคงต้องระวังใส่ใจกับเรื่องสุขภาพระวังการป่วยเรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆมากหน่อยแต่ในมุมที่ดีก็คือมันก็จะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการได้อะไรแบบแปลกๆมีเกณฑ์กับการมีเซนส์มีเรื่องของสิ่งแปลกๆที่สัมผัสได้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการเงินก็จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสกับการได้รับเงินก้อนใหญ่ๆได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมกับเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา ในเรื่องของการงานยังดูมีความต่อเนื่องมีความมั่นคงได้ดีและยิ่งครึ่งเดือนหลังเนี่ยปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารที่เคยมีปัญหาอยู่ก็จะเบาบางลงไปในเรื่องของความรักก็จะเป็นเดือนที่ความรักจะกลับมาดูโดดเด่นนะครับอย่างออกหน้าออกตาเลยส่วนในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จก็ยังมีโอกาสกับการได้โชคลาภอะไรแบบไม่คาดฝันและอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแปลกๆสิ่งเร้นลับอาจจะก่อให้เกิดลาภผลกับคุณได้ดีรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันนะครับว่าส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกคลิปว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารซึ่งในเดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนและจริงๆมันก็จะยาวๆไปจนถึงมีนานะครับดาวอังคารดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในช่องการเงินดาวยังมีการเดินถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะยังดูมีความตื้อๆมีความอื้อๆอยู่นะครับอาจจะความขยันอาจจะดูลดลงไปหน่อยนึงนะครับเพราะดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองด้วยดาวได้ตำแหน่งประแต่ดาวตัวคุณเองเนี่ยเวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันยังได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าคุณเองก็ยังได้รับความนิยมได้รับการสนับสนุนเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูมีความล้ามีความขี้เกียจอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรก็ยังได้รับการสนับสนุนแค่อาจจะไม่ค่อยได้รู้สึกกับการตื่นตัวกับการอยากทำมากนักคุณเองยังค่อนข้างโฟกัสให้ความสำคัญกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจยังมีโอกาสกับการมองหาช่องทางการเงินธุรกิจได้ดีแต่จุดหลักในเดือนนี้ที่หลายๆคนอาจจะมีความกังวลหน่อยสำหรับชาวลัคนาเมษก็คือการที่ตั้งแต่ต้นเดือนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย การที่ดาวมฤตยู ถอยหลังมาทับตัว ดาวมฤตยูถอยหลังมาทับตัวดาวมฤตยู keyword ของเขามันคือภัยอาเพศทายมฤตยูเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวมฤตยูมาทับตัวแน่นอนครับมันอาจจะทำให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยดูมีความน่ากังวลดูมีความเป็นห่วงกับอะไรต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆมันก็อาจจะมีความน่าเป็นห่วงแล้วนะครับแต่ผมแค่อยากจะให้สบายใจว่าการที่ดาวมฤตยูทับตัวคุณเนี่ยมันเคยทับมาก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนเดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ยดาวมฤตยูเขาก็เคยอยู่ตำแหน่งนี้มาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นการที่ดาวมฤตยูมาทับตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันผันผวนหนักหนากว่าที่คุณเคยเจอมาเมื่อก่อนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพียงแต่ว่ารอบนี้ดาวมฤตยูเขามีการเดินถอยหลังมันอาจจะส่งผลให้ความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจความไม่ชัดเจนความอื้ออะไรต่างๆสำหรับคุณมันก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นมาเพราะในช่วงนี้ดาวตัวคุณเองก็มีการเดินถอยหลังด้วยดาวมฤตยูเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับภัยอาเพศแน่นอนครับมันอาจจะมีเรื่องของการเกิดอะไรแปลกๆสิ่งแปลกๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายจริงๆจุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยมันอาจจะไปต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพของคุณเพราะดาวอังคารนอกจากเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเขายังเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะแน่นอนครับการที่ดาวมันมาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเดินถอยหลังมันทำให้เรื่องของสุขภาพอาจจะดูมีความอ่อนนะครับและการที่มฤตยูมาทับตัวเวลาเป็นอะไรมันก็จะเป็นแบบปุบปับเป็นแบบไม่ค่อยมีปี่ไม่ค่อยมีขลุ่ยเพราะฉะนั้นถือว่ายังต้องระวังเรื่องสุขภาพและการมีดาวอาทิตย์ที่เล็งอยู่กับดาวอังคารจนถึงวันที่ สิบห้าเนี่ยมันทำให้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยที่มันมีเกณฑ์กับการเกิดได้ง่ายเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่คุณยังต้องระมัดระวังมากหน่อยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกและอีกมุมนึงเนี่ยนะครับการที่ดาวมฤตยูเนี่ยมักจะถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่าก็ได้เพราะมันเป็นอะไรที่มันเกิดแบบไม่มีปีไม่มีขลุ่ยไม่มีสาเหตุเพราะฉะนั้นก็มักจะนิยมแปลเป็นเรื่องของกรรมเก่าเพราะฉะนั้นเวลาดาวที่มันเป็นเรื่องของกรรมเก่ามาทับตัวมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเปิดกว้างกับเรื่องของกรรมเก่าที่มันจะส่งผล แต่แค่อยากให้เข้าใจว่าไอ้คำว่ากรรมเก่าเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะกรรมไม่ดีนะครับกรรมดีมันก็ส่งผลได้เหมือนกันในมุมที่ไม่ดีก็แน่นอนครับต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแปลกๆนะครับกรรมเก่าเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะเหมาะกับการต้องทำบุญทำทานมากขึ้นหน่อยโดยเฉพาะการอุทิศบุญกุศลอะไรให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่ง ถ้าคุณมีความกังวลนะครับจุดนี้เป็นจุดที่คุณควรจะทำบ่อยขึ้นทำมากขึ้นหน่อยแต่อย่างที่บอกนะครับเวลากรรมเก่าส่งผลถ้ามันมีกรรมดีอะไรที่คุณเคยทำไว้มันก็เป็นช่วงที่กรรมดีจะส่งผลกับคุณได้ดีเหมือนกันส่วนในมุมที่ดูเป็นจุดดีก็คือดาวมฤตยูเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งแปลกๆสิ่งเร้นลับซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องของการมีเซนส์การมีสัมผัสอะไรต่างๆในเดือนนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดูชัดเจนว่า ไอ้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติการมีเซนส์การมีสัมผัสเรื่องแปลกๆต่างๆมันค่อนข้างจะเกิดขึ้นกับคุณได้ชัดเจนเพราะ ประเด็นแรกดาวมฤตยูที่เป็นเรื่องของสิ่งแปลกๆการมีเซนส์มีลางสังหรณ์สัมผัสแปลกๆทับตัว สอง การมีดาวเกตที่เล็งอยู่กับดาวอังคารนะครับดาวเกตก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีเซนส์เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เล็งสัมพันธ์กับตัวคุณอยู่ และพอตั้งแต่หลังวันที่สามไปดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งก็หมายถึงสิ่งแปลกๆสิ่งเร้นลับนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์เฉพาะทางสัมผัสพิเศษดาวเขาก็จะกลับมาเดินปกติแล้วก็แข็งแรงก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านเนี่ยสิ่งเร้นลับที่สัมพันธ์ได้ดีกับตัวคุณเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเดือนที่คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรที่ค่อนข้างเด่นชัดได้ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่มั่นใจอะไรนะครับอาจจะอาศัยเรื่องของเซนส์ความรู้สึกแวบแรกเนี่ยมาประกอบกับการตัดสินใจใช้คำว่ามาประกอบนะครับอย่าใช้เรื่องนี้อย่างเดียวในเดือนนี้จะมีดาวที่ย้ายก็คือในวันที่แปด ดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีธนูซึ่งดาวศุกร์เวลาไปอยู่ในจุดนี้นะครับดาวได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับความมีเสน่ห์แน่นอนไปเจอดาวพุธด้วยและดาวเองก็มีกำลังดีก็เป็นช่วงที่คุณเองก็ดูมีเสน่ห์นะครับกลับมามีบริหารเสน่ห์ตัวเองได้ดีเป็นที่นิยมดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวศุกร์มาจากเรื่องของการเงินมาจากเรื่องของคู่ก็จะเป็นช่วงที่คู่มีส่วนกับการช่วยส่งเสริมได้ดีคู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆนะครับและถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณก็จะมีเกณฑ์กับการได้รับการสนับสนุนได้ดีด้วย และพอวันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาด้วยดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปุตตะลูกน้องบริวารลูกหลานซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเล็งอยู่กับดาวตัวคุณมันทำให้ขัดแย้งกันได้ง่ายและไปอยู่ในคำว่ามรณะมันอาจจะสร้างความเสียหายอะไรแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารมาอยู่ในภพสุภะถือว่าลูกหลานบริวารก็จะมาสนับสนุนส่งเสริมได้ดีลูกหลานบริวารมีเกณฑ์กับการพัฒนามีความก้าวหน้ามีเกณฑ์กับการได้เกียรติรางวัลอะไรต่างๆสำหรับลูกหลานของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีและก็ลดความขัดแย้งที่จะเกิดกับคุณได้ดีและเวลาดาวอาทิตย์ย้ายไปคู่ของการมีอุบัติเหตุมันก็ลดลงไปแต่อย่าลืมว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยยังไงคุณก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นสำหรับชาวลัคนาเมษเวลามฤตยูทับคุณน่าจะกังวลแหละนะครับก็แน่นอนครับแก้ไขด้วยการทำบุญเยอะๆหน่อยอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรส่วน การตัดสินใจอะไรต่างๆถ้าไม่มีความมั่นใจอยากได้ความมั่นใจบางทีอาจจะ อาศัยความมั่นใจจากการมูจากการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับแรงต่างอาจจะเสริมสำหรับคนลัคนาราศีเมษได้ดีในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวตัวคุณเองดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในช่องการเงินคุณก็ยังค่อนข้างจะโฟกัสกับเรื่องของการเงินวิธีการหาเงินแหละเพียงแต่ว่าพอดาวตัวเองเดินถอยหลังบางครั้งก็จะดูอืดหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับหรือก็จะไม่ค่อยไม่ได้โฟกัสเต็มที่มากนักเพราะดาวเองก็อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดูมีความอ่อนๆหน่อยและในช่วงต้นเดือนเนี่ยวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับการที่ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพมรณะการเงินไปอยู่ในช่องมรณะมันยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ดาวเนี่ยเหมือนจะอ่อนนะครับแต่ก็ยังมีข้อดีตรงที่ศุกร์อยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านศุกร์เป็นดาวสลับเรือนกันก็ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันอาจจะไม่ได้ดูอ่อนมากนักแต่มันก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ความต้องจ่ายเงินอะไรออกไปที่มันเกี่ยวข้องอยู่แต่ในมุมที่ดีเนื่องจากดาวการเงินไปอยู่ในคำว่ามรณะส่วนดาวมรณะมาอยู่การเงินและได้ราชาโชคนั่นก็ยังมีเกณฑ์กับการได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินเก่าๆเงินที่มันค้างอยู่เรื่องของเงินชดเชยมรดกอะไรต่างๆเนี่ยมันยังมีโอกาสกับการได้เข้ามาหรือแม้แต่ทรัพย์สินที่มันเป็นของเก่าของเก่ามีค่าอะไรเนี่ยมีเกณฑ์กับการได้มา ส่วนการมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวาร และการลงทุนมาอยู่ในเรื่องของคำว่ามรณะแล้วร่วมกับดาวการเงินก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของลูกหลานบริวารเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายไปกับเรื่องนั้นได้ด้วยเช่นกัน พอวันที่แปดดาวการเงินก็ย้ายมาอยู่ในภพสุภะเวลาดาวการเงินออกจากภพมรณะอันนี้ก็ดีแล้วก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็เบาลงไปดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะที่แปลว่าพัฒนาเจริญการสนับสนุนนะครับแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเงินของคุณเนี่ยมันก็จะดูเติบโตขึ้นมาได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมขึ้นมาแถมดาวเนี่ยมาได้ตำแหน่งมหาจักรแสดงว่าถ้ามันจะมีเงินอะไรที่ได้รับการสนับสนุนหรือการเติบโตขึ้นในช่วงนี้เกี่ยวกับธุรกิจการเงินของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันแบบดูมีก้อนใหญ่ดูมีการเติบโตแบบใหญ่ๆที่มันมีเกณฑ์กับการจะเกิดขึ้นดาวไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุถึงแม้ดาวพุธจะเดินถอยหลังในวันที่ยี่สิบไปและดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองแต่อย่างน้อย มันก็จะทำให้เรื่องของการเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันก็จะมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีด้วยเช่นกัน และพอวันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณ ดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปุตตะลูกหลานบริวารก็จะส่งเสริมกับเรื่องการเงินได้ดีด้วย หรือถ้าเกิดจะมีเรื่องของการลงทุนอะไรก่อนหน้านั้นมันไปตกช่องมรณะแล้วเล็งกับดาวคู่ศัตรูอาจจะเป็นช่วงที่ต้องเพลาๆกับเรื่องของการลงทุน แต่พอดาวมาอยู่ในจุดที่ดีต่อกันไม่ได้เจอดาวคู่ศัตรูและเป็นจุดที่ร่วมกันได้ดี เพราะฉะนั้นการที่จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์กับการที่จะกลับมาลงทุนอะไรได้ดีอีกช่วงหนึ่งแล้ว แต่ถ้าจะมีอะไรต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งก็คือ การที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในเรื่องการเงินและอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง มันก็อาจจะมีความไม่ค่อยเป็นตัวเองได้ง่าย การที่ดาวราหูทับตัวมันทำให้คุณค่อนข้างเผลอเคลิ้มอะไรได้ง่ายอยู่แล้ว และเดือนนี้พอดาวมฤตยูถอยหลังกลับมา บางทีมันอาจจะมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจและเวลาคุณเชื่ออะไรคุณแบบมุ่งอะไรเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างดูมีความสุดโต่งเหมือนกัน ต้องระมัดระวังกับการเผลออะไรแบบหลงแบบสุดโต่งอ่ะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังก็คืออาจจะต้องลองฟังคนอื่นบ้างยิ่งในเดือนนี้เนี่ยคู่นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับคู่ค้าหุ้นส่วน ดาวเขามาอยู่ในจุดที่ส่งเสริมคุณด้วยก็อาจจะลองฟังความคิดเห็นจากคู่จากหุ้นส่วนประกอบด้วยนะครับเพื่อป้องกันการที่เราจะเผลอหลงอะไรไปนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นจุดที่ไม่ดีนะแค่มันข้อเสียคือมันเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะเผลอหรือหลงอะไรแบบสุดโต่งได้ง่ายนะครับก็ต้องพิจารณาให้มันรอบคอบขึ้นแหละหรือถ้าเกิดสายมูจริงๆเนี่ย เดือนนี้มันเป็นเดือนที่การมูเนี่ยค่อนข้างส่งผลดีกับตัวคุณนะครับก็อาจจะใช้การมูประกอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เด่นดี มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ยังแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองแถมเดินแบบปกติแล้วถือว่างานยังดูมีความสม่ำเสมอมีความต่อเนื่องได้ดีโดยหลักๆนะครับและการที่ดาวอังคารมาได้ตำแหน่งราชาโชคในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของธุรกิจนั่นอาจจะส่งผลดีก็คือมันมีเกณฑ์กับอะไรเก่าๆที่มันจะได้รับการสนับสนุนมีโชคกับเรื่องของเก่าๆเพราะฉะนั้นงานในมุมที่เป็นงานเก่าๆงานไกลๆก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาได้นะครับถือว่าอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาต่อเนื่องมากนักแต่มันก็จะมีงานลักษณะแบบนั้นเข้ามาได้ด้วยแต่มันก็มีข้อเสียอยู่การที่ดาวอังคารดาวตัวคุณเองเดินถอยหลังและมีมฤตยูมาทับตัวมันอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดความขี้เกียจความไม่ค่อยตื่นตัวได้ง่ายเหมือนกันก็ถ้าจะมองเป็นมุมเสียก็คืออาจจะดู ตัวคุณเองแหละอาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยตื่นตัวเท่าที่ควรหรือบางทีมันอาจจะส่งผลกับเรื่องของความมั่นใจกับตัวคุณนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อเนี่ยดาวไปอยู่ในภพสุภะก็คืออยู่ในจุดที่ดีเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันเดินถอยหลังเดี๋ยวเขาจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาอะไรหลังวันที่ยี่สิบเนี่ยอาจจะต้องเจรจาติดต่อทีหน่อยย้ำหน่อยนะครับเพราะดาวมันปกติมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันเป็นประอยู่แล้วมันอาจจะมีความไม่ค่อยเด่นชัดไม่ค่อยต่อเนื่องอยู่แล้วและดาวมันเดินถอยหลังก็จะต้องมีการย้ำมากขึ้นพูดเจรจาติดต่ออะไรให้แบบมันถี่ขึ้น ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าการที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารไปอยู่ในภพมรณะแล้วเล็งกับตัวคุณเนี่ยนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบริวารนะครับก่อให้เกิดความเสียหายและทำให้ขัดแย้งกับคุณง่ายๆหรือมันก็จะเป็นจังหวะที่มันอาจจะดูมีความวุ่นวายจากเรื่องของลูกน้องบริวารออกไปนะครับอาจจะมีความวุ่นวายกับเรื่องงานในส่วนนั้น แต่พอวันที่สิบห้าก่อนอื่นดาวศุกร์ย้ายมาวันที่แปดและวันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาเพราะฉะนั้นดาวเรื่องของลูกน้องบริวารมาอยู่ในภพสุภะลูกน้องบริวารก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้ความร่วมมือต่างๆได้ดีถือว่าส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานได้ดี และในเดือนนี้ข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศแต่อีกความหมายหนึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายดาวเขาจะกลับมาเดินในมุมที่มันเป็นปกติแล้ว ปกติดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในภพวินาศอ่ะคุณยังได้รับการสนับสนุนแต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ออกอะไรเต็มที่อยู่เบื้องหลังแต่เวลาที่ดาวผู้ใหญ่เดินถอยหลังแล้วไปอยู่ในวินาศบางทีมันอาจจะได้รับความอึดอัดจากความที่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่แต่คราวนี้พอดาวกลับมาเดินปกติไม่ได้เดินถอยหลังคุณก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของความอึดอัดจากเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เพียงแต่ว่าอาจจะยังส่งเสริมสนับสนุนอยู่แบบเบื้องหลังนะครับถือว่าโดยหลักๆอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานในเดือนนี้แค่ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องมันเบาลงก็ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องการงานของคุณได้มากเลยเหมือนกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่เจ็ดดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นช่วงที่มันมีเหตุจะต้องห่างอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่มันจะต้องห่างกันนะครับแต่ ดาวเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบส่งผลเสียหรืออ่อนอะไรซะมากมายเพราะถึงแม้มันจะไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองแต่ดาวเนี่ยมันสลับบ้านกับดาวอังคารเพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็นว่าไอ้การที่มันห่างกันบ้างแยกกันบ้างเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นอยู่ในมุมที่ดีเพราะดาวความรักไปอยู่ในเรื่องของคำว่ามรณะต้องห่างต้องเอ่อแยกบ้างแต่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าการห่างกันบ้างการแยกกันบ้างมันกลับกลายเป็นค่อนข้างส่งผลดีเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาดาวความรักของคุณคนรักของคุณไปอยู่ในภพมรณะมันอาจจะทำให้คู่ของคุณอาจจะป่วยง่ายอาจจะมีเกณฑ์กับการต้องระวังการป่วยแต่ยังไงซะถือว่าก็ต้องให้คู่ของคุณค่อนข้างดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยละกันเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมีเกณฑ์กับการป่วยอะไรเกิดขึ้นได้ซึ่งพอวันที่แปด ดาวความรักหรือดาวคนรักของคุณก็ย้ายออกจากภพมรณะไอการที่ต้องห่างการที่ต้องระวังเรื่องของการป่วยมันก็ลดลงไปคราวนี้พอดาวคนรักความรักเพศตรงข้ามมาอยู่ในภพสุภะมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการที่คู่เนี่ยจะเข้ามาส่งเสริมเข้ามาสนับสนุนคุณได้ดีแถมดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรมันเป็นจังหวะที่ความรู้สึกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันค่อนข้างแบบเด่นชัดนะครับมีกำลังเยอะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการแสดงออกอะไรหรือความรู้สึกอะไรที่เกี่ยวกับความรักที่มันดูแบบเด่นขึ้นมาและคุณก็แสดงออกกันอย่างชัดเจนเหมือนกัน หรือมันก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเขาก็จะมีเกณฑ์กับการได้รับการพัฒนาได้รับเกียรติอะไรใหญ่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณได้ด้วยเช่นกันและพอวันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งหมายถึงความสดใสก็ได้ก็มาสัมพันธ์กับดาวความรักของคุณและอยู่ในจุดที่ดีมันก็ทำให้ดูยิ่งดูมีความสดใสสดชื่นได้ดีหรือถ้าเกิดใครที่คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่มันมีโอกาสลุ้นนะครับกับเรื่องของการมีบุตรได้ดีเพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนาเมษในเดือนนี้ดูว่าคู่จะมีส่วนกับการสนับสนุนการให้การส่งเสริมการให้การอุปถัมภ์อะไรต่างๆกับคุณได้ดี ซึ่งรวมถึงเพศตรงข้ามที่จะมาสัมพันธ์ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องการงานด้วยเช่นกันและสำหรับคนโสดแน่นอนครับในช่วงที่ ต้นเดือนถึงวันที่แปดการที่ดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพมรณะแต่ดาวมรณะสลับบ้านกันและได้ราชาโชคมันอาจจะมีเกณฑ์กับการที่จะมีคนที่เคยสัมพันธ์เก่าๆนะครับเข้ามาปฏิสัมพันธ์แต่ก็ยังคงต้องตรวจเช็คหน่อยเพราะเวลาดาวความรักมันเป็นประมันอาจจะยังเเขาอาจจะยังเคลียร์อะไรได้ไม่เสด็จดีไม่สิ้นสุดดีก็ต้องเช็คหน่อยว่ายังมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่หรือเปล่าแต่พอวันที่ แปดเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวความรักไปอยู่ในภพสุภะคุณมีเกณฑ์กับการที่จะมี เพศตรงข้ามนะครับที่เข้ามาให้การสนับสนุนมาปฏิสัมพันธ์มาส่งเสริมกับคุณและค่อนข้างจะส่งผลดีนะครับจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันดูแบบดูมีความพร้อมดูดีนะครับดูมีบารมีจนอาจจะเกิดความไม่ค่อยมั่นใจเลยก็ได้นะครับแต่มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีคนมีศักยภาพเข้ามาส่งเสริมมาสนับสนุนกับคุณได้ดีและอาจจะเหมาะกับการที่จะสานต่อความสัมพันธ์ไปในมุมที่ดีด้วยนะครับเพราะดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุกันมันมีเกณฑ์กับการมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ หลังวันที่ สิบหก ที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมด้วยก็ยิ่งถือว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์กับการส่งเสริมกับเรื่องของความรักได้ดีก่อให้เกิดความสดใสได้ดีเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มีโอกาสดีๆกับเรื่องความรักสำหรับคนโสดชาวเมษจะมีข้อเสียก็อยู่นิดนึงก็คือการที่ตัวคุณเองมีความเป็นประอ่อนนะครับมันอาจจะทำให้ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจและดูไม่ค่อยเป็นตัวเองบางทีคุณอาจจะพยายามปรับตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับความรู้สึกแบบนี้กับการที่พยายามปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะการมีมฤตยูมาทับตัวด้วยมันก็อาจจะทำให้อยากเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็อาจจะไปมีผลกับเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันซึ่งอาจจะไม่ใช่มุมที่เสียนะแต่มันอาจจะกลายเป็นว่าคุณเองก็อาจจะดูไม่ค่อยเป็นตัวเองก็ได้ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวราหูในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวโชคลาภก็ยังมาทับตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสกับการมีความสำเร็จมีโชคลาภได้เพียงแต่ว่าในเดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนที่จะเริ่มมีดาวมฤตยูถอยหลังมาอยู่ร่วมกับดาวโชคลาภของคุณด้วยซึ่งมฤตยูเนี่ยถูกมองเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความผันผวนความแปรปรวนนั่นอาจจะส่งผลท่านมองในมุมไม่ดีนะครับก็คือบางทีบางเรื่องที่ถ้าเราทำเองเนี่ยมันมักจะสำเร็จเพราะดาวความสำเร็จมาทับตัวนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำมันมักจะสำเร็จพอมีดาวมฤตยูที่มันเป็นความผันผวนความแปรปรวนความไม่แน่ไม่นอนมาสัมพันธ์มันก็อาจจะทำให้บางเรื่องที่มองว่าจะสำเร็จแน่ๆมันก็อาจจะมีความผันผวนความแปรปรวนที่อาจจะไม่ได้แน่นอนว่าจะสำเร็จเสมอไปเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ความผันผวนกับความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมมาอีกหน่อย เพราะว่าดาวมฤตยูมันก็อาจจะมาบั่นทอนเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ แต่อย่างที่บอกไปนะครับดาวมฤตยูอาจจะถูกมองเป็นเรื่องของกรรมเก่าเวลาดาวมันมาทับตัวมันจะเป็นช่วงที่เปิดให้เรื่องของกรรมเก่ามันส่งผลได้ชัดอ่าส่วนใหญ่ตำราก็จะบอกประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลากรรมเก่าที่มันจะส่งผลมันอาจจะหมายถึงทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี การบั่นทอนอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานของกรรมดีที่คุณเคยทำไว้มันก็จะเป็นช่วงที่กรรมดีก็จะส่งผลได้ดีด้วยเหมือนกันและดาวมฤตยูก็จะถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเร้นลับนะครับถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของความสำเร็จมันอาจจะเป็นมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรแบบไม่ค่อยคาดคิดการที่มันมีความสำเร็จมีโชคลาภอะไรจากเรื่องแปลกๆหรือมันเป็นจังหวะที่สิ่งแปลกๆเรื่องแปลกๆสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้เด่นชัดขึ้นในช่วงนี้ประกอบกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศดาวก็แข็งแรงแล้วกลับมาเดินดีตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นไปก็ถือว่ามันค่อนข้างชัดว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแปลกๆสิ่งเร้นลับอะไรที่เกี่ยวกับด้านของซอฟต์แวร์ออนไลน์ ไอ ที อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองช่องทางความสำเร็จที่ไปเกี่ยวกับด้านพวกนี้ครับต่างประเทศสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับด้านของ ไอ ที มันยังมีโอกาสเกิดความสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ดี และถ้าโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของนักเสี่ยงโชคแน่นอนครับเวลาดาวที่มันเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าวินาศแข็งแรงดาวอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติดาวมฤตยูทับตัวดาวเกตเล็งตัวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ ถ้าจะมีโชคอะไรที่มันจะสัมพันธ์กับตัวคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นโชคที่มันมาในรูปแบบแปลกๆสิ่งเร้นลับเหตุการณ์แปลกๆคุณอาจจะสังเกตจังหวะจากเรื่องนั้นแต่ถ้ามองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคโดยตรงในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่สิบห้าการที่ดาวอาทิตย์ดาวปุตตะของคุณที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเนี่ยดาวมันไปอยู่ในคำว่ามรณะแล้วเล็งกับดาวตัวคุณที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับการเบาๆลงบ้างลดลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นมันอาจจะเด่นชัดขึ้นหลังวันที่สิบห้าคือตั้งแต่วันที่สิบหกไปที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในจุดที่ดีแล้วไม่ได้เล็งอยู่กับดาวตัวคุณที่เป็นคู่ศัตรูกันมันก็อาจจะทำให้เรื่องการเสี่ยงโชคอาจจะเด่นชัดได้ดีแถมมาอยู่ร่วมกับดาวการเงินที่มันเป็นมีกำลังยิ่งใหญ่ดีมันก็อาจจะมีโชคด้านการเงินกับเรื่องของการเสี่ยงโชคที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันตั้งแต่วันที่สิบหกไป ส่วนถามว่าเสี่ยงจากเรื่องอะไรก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับสังเกตจากเรื่องแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆสิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องแปลกๆแล้วคุณก็เอามาหาความสัมพันธ์กับการเสี่ยงโชคเอาก็ลองพิจารณาดู และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ